สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับอ่าตอนนี้อยู่ที่ซานตาโมนิกา California ครับ มาเที่ยวกับที่บ้านฮะพาภรรยาแล้วก็เด็กๆมาเที่ยวสวนสนุกอะไรแถวนี้นะครับ วันนี้เขามี meeting รถกันก็เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศของเขาหน่อยว่าแถวนี้เขา รถเขาเป็นไงมั่ง อันนี้รถเช่ามาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางขับไปอ่า meeting รถนะครับ นี่ยังเช้าอยู่เลยครับ นี่เพิ่งนี่เจ็ดโมงเช้าครับ อ่าพระอาทิตย์ยัง เพิ่งจะขึ้นนะครับ เมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยครับ โอเคครับนี่อยู่ที่งานแล้วครับ งานนี้เขาเรียกว่างานอ่า State of Speed นะครับอ่าที่ LA ครับ ก็เป็นลานจอดรถอยู่หลังตึกไทโก้นะครับ ขับมาตอนเช้ารถไม่ติดนะครับ ถนนโล่งครับ แล้วก็ รถแต่งตามถนนนี่วันธรรมดาตอนกลางวันนี้วิ่งขับขับนี่ไม่ค่อยเจอนะครับ เขาบอกว่าจะออกมางาน meeting เท่านั้นครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูงานหน่อยครับ อันนี้เป็น แปดหก นะครับ สวยครับผม มีเต้าหู้ด้วยนะครับ คันนี้ที่เจ๋งครับผม คันนี้ฝากระโปรงเท่มากครับ คันนี้เลวินขับขวาครับ อันนี้ฝากระโปรงไดคาร์บอนนะครับ หน้าเลวินนะฮะ นี่ก็หน้าเลวินเหมือนกันครับ
Hey, can you buy it like that? Already?
นี่ก็ แปดหก ครับผม เต้าหู้นะครับ ขับซ้ายฮะ โอ้โห ใหม่เก็บเป็นทุกคันฮะ สวยครับ เอด้านท้ายนะครับ อันนี้รันฟรี ชุดแต่งรันฟรีทั้งคันนะครับ นี่ฝาท้ายก็รันฟรีเหมือนกันครับ ชิ้นเดียวฮะ นี่ดูไฟท้ายกันหน่อย นี่ไฟหน้าท้าย อ่า เลดไลน์ท้ายสามนะครับ อันนี้เซนกิครับผม ไฟท้ายเต้าหู้นะครับ ทูโน่ครับ อันนี้ไฟท้ายเมกาเลวินครับผม อ่า ไฟท้ายเมกามันเหมือนตัวไฟท้ายเลวินของญี่ปุ่นฮะ ทั้งหมดนี้คันที่ทำสุดที่สุดผมว่าน่าจะเป็นคันสีส้มครับ อันนี้ล้อ ที อี สามเจ็ด วี นะครับ สวยครับ ฝากระโปรง คาร์บอนจังกี้นะครับ จากญี่ปุ่นครับ ฝานี้น่าจะต้องมีสักสองสามพันเหรียญนะผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เหมือนกัน แสนกว่าบาทแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศ รอบๆนะครับ เออ ก็รถหลากหลายครับ อันนี้ บี เอ็ม นะครับ เอ็ม สาม อ่า ไม่ใช่ อันนี้ซีรีส์สามนะครับ แล้วก็ สองพันสอง นะฮะ โอ้มีโป่งด้วยครับ นี่ก็อีกคันนะครับ มี Z นะครับ <laughs> เค อี ก็มาครับ ที่นี่เป็น ที อี นะครับ แต่บ้านเราเรียก เค อี เจ็ดสิบ ครับ สี่ประตูขับซ้ายฮะ ดูไฟหน้านิดนึง เป็นอย่างนี้นะครับ Civic ครับผม นี่ โฟร์รันเนอร์ครับผม ช่วงล่างคิงนะครับ มีทุกแนวครับ นี่ฮักโกะ รถเก่า รถของคุณจรเพื่อนผมที่ฮิวสตันครับผม แต่ว่าเขาคุณจรเนี่ยขายไปแล้วนี่เปลี่ยนมือมาสอง สองเจ้าแล้วครับ สวยครับ นี่ก็แปดหกนะครับ อ๋อ มีฮอตวิวนะครับ โหจริงจังครับ แถวนี้ก็เป็นพวก โตโยต้านะครับ แปดหกนะครับ นี่ก็แปดหกอีกคันหนึ่งคูเป้ฮะ อันนี้ เค อี สิบนะฮะ อันนี้ ที อี ยี่สิบห้ามั้งครับ เป็นพีนัทครับผม หลังคาหลังจะสูงอย่างนี้นะครับ นี่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ครับ อันนี้ ที อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เครื่อง สาม ที เทอร์โบครับผม โอ้โห ทางนี้ก็เป็นพวกดัตสันนะครับ อันนี้ ห้าหนึ่งศูนย์ ครับผม แล้วก็ ที อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ โอ้โห เทอร์โบด้วยครับ รถเยอะมากครับ อันนี้เหมือน เจ ซี ซี เอส แบบย่อยๆเลยครับ เจ ซี ซี เอส ก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของที่อเมริกานะครับ Japanese Classic Car Japanese Classic Car ครับผม นี่ก็เป็นรถที่ไปงาน เจ ซี ซี เอส แหละครับ อันนี้เป็นงาน Meeting วันอาทิตย์ครับผม น่าจะเดือนละครั้งมั้งฮะ นี่ก็ ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ Z ครับผม โอ้โห รถเยอะครับ มี เครสซิด้านะครับ Accord ฮะ เอ็ม อาร์ ทู เอ ดับเบิลยู สิบเอ็ด รถ เหมือนรถกระป๋อนะครับ รถ K-Truck ครับผม อันนี้ โรตารี่ครับผม อันนี้ทูโน่สปรินเตอร์ทูโน่ ที อี ยี่สิบเจ็ดสีม่วงครับผม อันนี้สีเดิมโรงงานนะฮะ อันนี้รถ drift เอส สิบสี่ ครับ นี่รถแปดอีกคันหนึ่งนี่ Toyota เอส แปดร้อย ครับผม ไม่ค่อยเห็นนะครับ หายากครับผม สวยครับ นี่ก็เดิมๆนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ที อี ยี่สิบเจ็ด ฮะ ล้อเดิมฮะ โอ้โห เค อี ยี่สิบห้า ที อี ยี่สิบเจ็ด ที่นี่เล่นกันเยอะมากครับ สภาพดีครับ เห็นแล้วนึกถึงคันส้มของผมที่เมืองไทยฮะ มิตซูนี่แลนเซอร์นะฮะ ที่อเมริกาก็ยังมีอยู่นะครับ นี่โตโยต้าครับผม อืม สวยครับ โอเค เดี๋ยวเดินวนดูรอบๆอีกนิดนึงฮะอันนี้เป็นลานจอดรถอยู่ที่ตึกเนี่ยไทโคครับผม ซี อาร์ นะครับ นี่ ที อี ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันฮะ แต่เป็นตัวแรกครับผม เป็น พีนัทนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น ที อี ยี่สิบเจ็ด ตัวแรกครับผม เป็นแมงโก้นะครับ ดูหลังคา หลังคาด้านหลังเนี่ย มองไปเนี่ยทรงมันคล้ายๆมะม่วงนะครับ เขาเลยเรียกว่าแมงโก้ครับ คันนี้เนี่ยหลังคาด้านหลังสูงกว่า อ่าเขาเรียกว่าพีนัทครับผม ทรงมันเหมือนถั่วลิสงนะครับ โอเคครับ รถเมกันก็มีมาเหมือนกันนะฮะ โอ้นี่ <laughs> ซูเปอร์นะครับ คาดลายเรดบูมาเลยฮะ แจ๊สก็มานะครับ ล้อสปูนครับผม ขอดูนิดนึง โอเค สวยครับ นี่ Honda เรียกอะไรอะ Honda Acty มั้งครับ เป็น K-Truck นะครับ ข้างหลังมี Honda Ruckus นะครับ อ่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นชื่อ Honda Zoomer ครับ นี่ก็ล้อ ล้อ Work Equip นะครับ Honda Zoomer ที่นี่ก็ยังมีแต่งมีเล่นกันอยู่นะครับ นี่ Acty ครับผม <laughs> อันนี้เก๋ อันนี้เท่ดีครับ โอเค นี่ Corvette นะครับ Supra The Fast ก็มีนะครับโหล้อ ล้อเหมือนด้วยครับ รถ The Fast นะครับ นี่ Camry ครับผม เอามาแต่งเล่นเลยครับ เดี๋ยวดูพวก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น หน่อยครับ เอฟ ซี นะครับ โอ้นี่ อาร์ เอ็กซ์ สาม ครับผม คันนี้เซริก้าฮะ โป่งใหญ่มาเลยนะครับ สวยครับ ทะเบียน อาร์ เอ็กซ์ สาม มาเลยนะครับ สียอดนิยมฮะ เขียวเหลืองฮะ โอ้ เครื่องสามโรเตอร์ครับผม มีแซดอีกนะครับ มี ห้าร้อย อี หรือเปล่า สี่ร้อย อี ครับ มี อาร์ สามสิบสอง ครับผม อาร์ สามสิบสอง จี ที อาร์ ล้อ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ พิเศษนิดนึงคือเป็นรถ California ครับผม มาจาก Top Rank นะครับ Top Rank นี่ก็ขายรถถูกกฎหมายครับ ฉะนั้น ราคาเนี่ย จะแพงหน่อยนึงสำหรับรถที่ถูกต้องใน California นะครับ อันนี้ เอส สองพัน แนวอิตาชาก็มานะครับ วีฟ เอส สองพัน นะครับ ทะเบียนเขาเขียนไว้อย่างนั้นครับ นี่ก็ สองสี่ศูนย์ แซด ครับผม ตัวอเมริกานะครับ ล้อกล้วยวาตานาเบ้ฮะ อันนี้เป็นบล็อกเก่านะครับ ขับซ้ายฮะ อ๋อ อันนี้ ไฟท้ายญี่ปุ่นนะครับ สวยครับสภาพดีฮะ มีแปดหกคูเป้คันหนึ่ง ทูโน่ฮะ โอ้กันชนหน้าใหม่นะครับอันนี้ โอ้ภายใน ภายในทำมาใหม่สวยกริบเลยครับ โอ้โห สภาพดีฮะ ภายในแดงด้วยครับ Very nice car ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ เจอ <laughs> เขาบอกให้เปิด เปิดประตูให้หน่อย สวยครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่ล็อกเป็นของโซเล็กนะครับ ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าภายใน ภายในเนี่ย รถที่อเมริกาเนี่ย บอกตรงภายในเน่ากันหมดนะครับ แต่คันนี้ภายในเนียบมากครับ แล้วก็มีอ่าใส่เป็นหน้าปัด จี ที Apex นะครับ เป็นอ่าหน้าปัดดิจิตอลครับ โอ้โห It's a Japanese one.
Yes, sir.
Yes.
That's why.
Yes.
Yeah.
โอเค เดี๋ยวขอคุยกับเจ้าของรถหน่อยนะครับ ฝูงสกายไลน์นะครับ สามสองสามสามนะฮะ แล้วก็มีสามสี่ ตรงนี้คันหนึ่งครับ โอเค รถเมกันก็มากันนะครับ แต่ว่า เรา ไม่ได้เจาะดูฮะ นั่นมีแซดนะครับ นี่เขาก็เริ่มกลับกันแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับกันมั่งแล้วครับ โอ้โห สวยครับ สวยครับวันนี้ โอเคครับ แยกย้ายแล้วครับ เอส แปดร้อย สวยครับวันนี้ คันนี้จอดข้างๆนะครับ Toyota Hilux Prerunner นะครับ โอ้โห ดิบเลยครับ โอเค กลับแล้วครับ